มันมีการเอามาส่งมอบมาที่นี่ หนูนั่งนิ่งมายืนข้างหลังเหมือนเดิมนะ ผู้การยืน
เดี๋ยวนี้รถนี่รถใครไม่รู้เนี่ย
ไหนสิริชัย เดือนอะไร นั่นเดือนอะไร ฮะ เกินแล้วดิเกินแล้ว19ที่นี่
แล้วก็ไล่ลงไปข้างล่าง
ยังไม่เจอ เปิดได้ฝั่งนู้นเปิดได้เปิดข้างใน
80 แท่ง 80 กิโล ไอ้ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวให้ท่าน รองผู้การท่านรองเอกนะครับ ให้ เล่ารายละเอียดครับ
ประมาณ3นะครับ ได้สืบสวนมาตลอดว่าในพื้นที่กมล3เนี่ยครับมีการลักลอบส่งกัญชาครับซึ่งเมื่อเดือนที่แล้วก็มีการจับกุมรายย่อยแล้วก็ได้ขยายผล ทราบว่าผู้ทำผิดนะครับ เป็น ครับในทุนเป็นมือรับจ้างครับปกติก็มีอาชีพค้าสุนัขที่ต่างประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ภาคอีสานนะครับก็ไปเจอแหล่งกัญชาก็เลย หาในทุนเนี่ยไป ลงทุนซื้อมานะครับกัญชาพวกนี้ก็จะ เอาไปส่งต่างประเทศแล้วก็มีการแพ็คเนี่ยแล้วเราได้ข่าวว่ามีการไปส่งแล้วด้วยนะครับซึ่งเราก็ตามตลอด